เรามีประเด็นเรื่อง การ เดินหน้าพบปะพี่น้องประชาชนและก็เปิดเวทีปราศรัยใหญ่ ของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนยุบสภา เราก็ขับเคลื่อนภารกิจกันต่อเนื่องอยู่แล้วหลังจากยุบสภา ก็จะ เพิ่มความถี่ทวีความเข้มข้น ทั้งในเชิงพื้นที่นะครับแล้วก็ในเชิงเนื้อหาสาระของนโยบายที่จะสื่อสารกับประชาชนด้วย การตั้งเวทีปราศรัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยในช่วงหลังจากนี้ จนถึงวันเลือกตั้ง ก็จะมีทั้งเวทีปราศรัย ที่มี ว่าที่แคนดิเดตนายกซึ่งหลังจากประกาศก็คือแคนดิเดตนายกเนี่ยนะครับ ไป ขึ้นเวที แล้วก็จะมีทั้งเวทีขนาดกลางนะครับซึ่งเป็นการปราศัยในระดับเขตเลือกตั้ง หรือหลายเขตรวมกันเป็นระดับจังหวัดซึ่งแกนนำของพรรครวมทั้งทีมปราศัยจากส่วนกลาง จะลงพื้นที่เปิดเวที นอกจากนั้นก็ยังมีทีมปราศัย ของพรรค ซึ่งเป็นทีมชุดเล็กนะครับเคลื่อนที่เร็ว สามารถที่จะปราศัย ในทุกเขตเลือกตั้งทุกภูมิภาค ซึ่ง ในชุดนี้ ได้มีการจัดหมวดหมู่เป็นกลุ่มพื้นที่ แล้วก็มีทีมปราศัย รับผิดชอบในแต่ละพื้นที่ก็จะมีกิจกรรมเวทีปราศัย ในเขตเลือกตั้งทุกวัน ต่อเนื่องกันนะครับดังนั้นถ้าหากว่า จะพูดเป็น ขนาดของเวทีหรือขนาดของกิจกรรมก็จะมีทั้งไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ขับเคลื่อนงานไปด้วยกันนะครับ บรรดาขุนพลผู้ปราศัยหรือว่าแกนนำของพรรคหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณจตุรนต์ฉายแสงคุณสุทิน คลังแสงนะครับคุณอดิศรเพียงเกตคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณและก็อีกหลายๆท่านจากนี้เนี่ยก็จะกระจายตัวกันไป พอมีเวทีใหญ่ บางคนซึ่ง พรรคก็จะเชิญมาขึ้นเวทีใหญ่ก็จะมารวมตัวกันนะครับอันนี้รวมถึงผมด้วยซึ่งก็จะปฏิบัติภารกิจกันทุกวัน หลังจากนี้ เฉพาะหน้าที่เวทีปราศัยใหญ่ในช่วงสัปดาห์นี้ก็แล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ เราจะเดินทางไปเปิดเวทีปราศัยที่ พื้นที่จังหวัดนนทบุรี นี่ถือว่าเป็นเวทีแรกของพรรคเพื่อไทยหลังการประกาศยุบสภาของพลเอกประยุทธ์นะครับ ที่เมืองนนท์เราตั้งเวทีที่ ลานท่าน้ำนนท์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ก็อย่างที่ท่านสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่า เวทีล่าสุดที่จังหวัดระยอง คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยไม่สามารถจะเดินทาง ไปปรากฏตัวบนเวทีได้ จาก การวินิจฉัยของแพทย์ซึ่งร้องขอ ให้งดเว้น หรือลด การเดินทางในพื้นที่ห่างไกล เพื่อที่จะให้อายุครรภ์ในช่วง8เดือนจนถึงกำหนดคลอด ทุกอย่าง เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเวทีเมืองนนท์เนี่ยอยู่ในวิสัย ที่คุณแพทองธารจะไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนได้ ตั้งเวทีที่ลานท่าน้ำนนท์นะครับ ทีมปราศัย ชุดใหญ่เหมือนเดิมนะครับนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคคุณแพทองธารหัวหน้าครอบครัวคุณเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับคุณจาตุรนต์ฉายแสง อดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยและก็ผมณัฐวุฒิใสยเกื้อ นอกจากนั้นก็จะมีแกนนำของพรรคชุดใหญ่ เดินทางไปร่วมพบปะพี่น้องประชาชนด้วยนะครับพร้อมกับว่าที่ผู้สมัคร ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีทุกคนทุกเขตนะครับ ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเนื่องจากว่าเป็นเวทีแรกหลังยุบสภาแล้วที่ตั้งเวทีติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา บรรดาพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าว แจ้งมาผ่านว่าที่ผู้สมัครนะครับ ว่าจะมีสีสัน แบบที่ ผู้มาฟังปราศัยจะมากันทั้งทางบกทางรถยนต์ แล้วก็มากันทางน้ำ เพราะว่าจุดที่ตั้งเวที อย่างที่เรียนว่าแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีสายน้ำย่อยๆเป็นคลองต่างๆนะครับพี่น้องที่อยู่ในละแวกริมคลองเขาจะมากันทางเรือ เที่ยวนี้น่าจะได้เห็นการนั่งฟังปราศัยกันบนเรือ ก็ถือว่าเป็นสีสัน แล้วก็เป็นการแสดงความสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ เวทีเริ่ม 17:30 น.ก็จะไปจบในเวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ หลังจากนั้นในวันถัดไป 23 มีนาคม 2566 เราจะไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับจะใช้พื้นที่ที่ตลาดน้ำอโยธยา อันนี้ก็อาจจะเกิด พฤติกรรมต่อเนื่องนะครับที่ท่าน้ำนนท์มี คณะประชาชนผู้สนับสนุนมาฟังกันทางเรือที่ตลาดน้ำอโยธยา ก็อาจจะมีหรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับ ทีมปราศัย ชุดใหญ่นะครับมีนายแพทย์ชลน่านคุณแพทองธารคุณเศรษฐาคุณอดิศรเพียงเกตคุณจตุรนต์ฉายแสง และก็ผมณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับ22 23 ก็เดินกันตามนี้ในวันที่24 มีนาคม จะมีเวทีเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครทั้ง33 เขต จะจัดกันในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งในส่วนนี้ เดี๋ยวภาคกทมของพรรคจะแถลงรายละเอียด ให้สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้รับทราบอีกครั้ง ก็จะมีทั้งคุณแพทองธารคุณเศรษฐา ขึ้นเวทีปราศัยแล้วก็จะมีตัวแทนว่าที่ผู้สมัครของภาคกทม ขึ้น นำเสนอนโยบายนำเสนอแนวคิดเรื่องการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครด้วยเพราะฉะนั้นเวทีปราศัยใหญ่ ใน ภูมิภาคจึงไม่มีนะครับให้เป็นพื้นที่ของกทมในวันที่24วันที่25นะครับ จะเดินทางไปจังหวัดสระบุรีนะครับ เราจะเริ่มกันที่เวลา 15:30 น.เป็นการพบปะกลุ่มสหกรณ์โคนมมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี แล้วก็ไปขึ้นเวทีปราศัยกันเวลา 17:30 น.ที่สนามกีฬาอบจ.สระบุรีอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ คณะที่จะไป ปราศัยพบปะพี่น้องประชาชนก็จะประกอบด้วย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วคุณเศรษฐาทวีสิน คุณอดิศรเพียงเกตคุณสุทินคลังแสงและก็ผมณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับที่สระบุรี คุณแพทองธารไม่ได้ไปร่วมด้วยนะครับ วันที่26วันอาทิตย์ครับ จากสระบุรีเราก็จะไปนครปฐมนะครับจะไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา 17:30 น.ทีมปราศัยที่จะไปอันนี้ ผมขออนุญาตเล่าละเอียดเป็นรายเวทีนะครับเนื่องจากว่าจะมีแกนนำสำคัญของพรรคที่จะไปร่วมเวทีไม่เหมือนกันนะครับอยากจะให้เป็นที่รับทราบและเข้าใจตรงกันตั้งแต่ตอนนี้ ก็จะนำโดยนายแพทย์ชลน่านนะครับคุณแพทองธารคุณอดิศรคุณจตุรนต์และก็ผมนะครับ ตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์ เราก็จะมีเวทีมีกิจกรรมกันทุกวันตลอดสัปดาห์ แล้วก็สัปดาห์ถัดไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม ก็จะมีแผนกำหนดเวทีเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าเราจะแถลงให้ทราบเป็นรายสัปดาห์ไปพอเข้าช่วง เมษายนนะครับ การสำรวจคะแนนนิยม การสำรวจกระแสตอบรับของประชาชน ที่ทางพรรคดำเนินการกันอยู่ในหลายๆวิธีการนะครับ ก็น่าที่จะ ได้ข้อสรุปเบื้องต้น หลังจากนั้นการลงพื้นที่การกำหนดโปรแกรม การกำหนดเขตที่ จะต้องมีเวทีปราศัยขนาด S M หรือ L เนี่ย ก็จะอิงอยู่กับข้อมูลเหล่านี้ ซึ่ง จากที่ คณะทำงานของพรรค ได้สัมผัสกับ การตอบรับของพี่น้องประชาชนหรือได้สัมผัสกับข้อมูลในพื้นที่ก็พบว่า ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีและ กระแสนิยม ขยับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องที่ ทุกฝ่ายในพรรคเพื่อไทยจะ ละวางความมุ่งมั่น ยิ่งผลการสำรวจจากสำนักโพลต่างๆหรือยิ่งข้อมูลจากการทำงานในพื้นที่ โดยบุคลากรของพรรคชี้ตรงกัน ว่าคะแนนนิยมของพรรคกำลังดีวันดีคืน ทุกคนในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งยิ่งต้องทำงานหนัก ยิ่งต้องทุ่มเทกันเต็มกำลังเต็มเวลานะครับเพื่อที่จะ ไปพบปะพี่น้องประชาชนให้ได้ ในส่วนของเวทีที่คุณแพทองธารอาจจะไม่ได้เข้าร่วม ขณะนี้ทางทีมงานและก็ฝ่ายเทคนิคกำลังออกแบบ นะครับว่าจะมีรูปแบบไหนบ้าง ที่จะทำให้คุณแพทองธารซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าประชาชนเขารอคอยประชาชนเขาอยากพบอยากสัมผัสเนี่ยได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนด้วยเพราะว่าอย่างที่ระยองเนี่ยโทรศัพท์เข้ามา ก็เกิดพลังหรือเกิดขวัญกำลังใจระหว่างกันทั้งประชาชนที่ เขา มาที่เวที ตลอดจนทีมงานของพรรคเพื่อไทยและตัวคุณแพทองธารเองนะครับดังนั้นก็กำลังออกแบบรูปแบบวิธีการกันอยู่ก็จะได้เห็นเป็นระยะระยะนะครับอาจจะมาทั้งภาพทั้งเสียงอาจจะมาแต่เสียงหรืออาจจะมาพบปะพี่น้องประชาชนในรูปแบบใดก็ตามก็โปรดติดตามนะครับ อันนี้ก็เป็น กำหนดการ ของพรรคเพื่อไทยที่จะลงพื้นที่ ในส่วนภูมิภาคและก็ส่วนกลางในวันที่ 24 อย่างที่ผมได้เรียนแล้วนะครับ ท่านสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับ
เมื่อเช้าเห็นคุณอิงบอกว่าคือเวทีปราศรัยใหญ่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง อันนั้นคือ ก็ยังจะมีของคุณแพทองธารไปร่วมด้วย
คือถ้า วันเลือกตั้งประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่า 14 พฤษภาคม หมอเขาก็คาดการณ์ว่าถึงวันนั้นเนี่ยคุณแพทองธารอาจจะครบกำหนดคลอดไปก่อน แล้วถ้าคลอดไปก่อนเวลาพักฟื้นเพียงพอแพทย์อนุญาต ตัวคุณแพทองธารเนี่ยทั้งตัวทั้งใจเนี่ยอยู่ที่เวทีทุกวันอยู่แล้ว ดังนั้นเธอก็คาดหวังนะครับว่าถ้าผ่านช่วงเวลาของการคลอดบุตร แพทย์ไม่ขัดข้อง ร่างกายพร้อมจิตใจยิ่งพร้อมกว่า ก็อาจจะได้ขึ้นเวทีปราศัยปิดท้าย ของพรรคเพื่อไทยซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยพรรคการเมืองทั้งหลายเขาก็จะมีเวทีปราศัยปิดท้ายในกรุงเทพอยู่แล้ว ดังนั้นก็ ก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องรอดูนะครับรอดูหนึ่งก็คือกำหนดวันเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ สองก็คือกำหนดคลอดของคุณแพทองธารสามก็คือการวินิจฉัยของแพทย์ครับ
อย่างพื้นที่ภาคใต้อย่างเงี้ยอย่าง3จังหวัดหรือแม้แต่ภาคใต้โซนที่ พรรคเพื่อไทยเคยได้คะแนนจากโพลก่อนหน้านี้นำขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะจะมีเวทีปราศัยเข้าไปย้ำอีกไหมคะนอกจากนครศรีธรรมราช
อันนี้กรรมการบริหารพรรคเขายืนยันนะครับว่าหลังจากนี้จะมีเวทีปราศรัยใหญ่ และก็มีการขับเคลื่อน นโยบายขับเคลื่อนแคมเปญหาเสียงเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้อีกอย่างแน่นอน นะครับแต่ว่าโปรแกรมที่เราวางไว้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเนี่ยยังเป็นภูมิภาคอื่นๆ เมษายนมีภาคใต้แน่ๆครับกรรมการบริหารพรรคเขากำลังดูข้อมูลแล้วก็กำลังกำหนดพื้นที่กันอยู่